เพณีสลากย้อมเมืองลำพูน Quincentennial ประจำปี 2568 นะคะก็จะเริ่มเคลื่อนขบวนนะคะผ่านหน้าบัลลังก์พิธีของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนนะคะพร้อมกับท่านหัวหน้าส่วนราชการเข้าสู่วัดพระธาตุหริภุญชัยวรมหาวิหาร
ไม่ใช่พี่ว่ากำเดียว คนมันเดินไปอ่ะเดี๋ยวน่าก็น่าจะมีคนไปนั่งอยู่ เออชาวบ้านก็ยืน นั่นน่ะสิหน้าตรงเนี้ยค่ะเปิ้ลจัดให้เขานั่งนี่แหละ เนี่ยนี่มันจะเลิกๆ นะนี่เขาเอาไปนั่งได้
ในขบวนแรกค่ะ
ไปเลย
ต่างไทยหูดิ
This is what we have been functioning as the cultural extension area, and the objective is to prolong and continue the valuable cultural heritage and also to foster a strong sense of community sense and participation. And so use the cultural traditional looks to facilitate the cultural tourism. And this is the one and only Salak Yom in the world.
ค่ะซึ่งนำขบวนมาโดยช่างฟ้อนจำนวน 30 คนด้วยกันนะคะก็เป็นการฟ้อนพื้นเมืองของจังหวัดลำพูนค่ะ
Starting with the dancer of the Salak Yom Festival, one in a kind in the world, and we have 30, the parade of 30 dancers. ถือว่าปีนี้ทางจังหวัดลำพูนจัดขึ้นมาแต่ยิ่งใหญ่ทีเดียวนะครับ
ค่ะ ซึ่งเป็นประจำทุกปีนะคะที่เราจะจัดงานประเพณีสลากย้อมเมืองลำพูนนะคะที่วัดพระธาตุหริภุญชัยวรมหาวิหารแห่งนี้ค่ะซึ่งบรรยากาศภายในงานนะตอนนี้ก็คับคั่งไปด้วยนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศค่ะ
ครับ ครับ ก็ต้องขอกล่าวคำต้อนรับนะครับกับนักท่องเที่ยวที่มาจากต่างถิ่นจากต่างจังหวัดแล้วก็จากต่างประเทศนะครับ Like to welcome everyone to the one and the only Lamphun Salak Yom Festival 2025. This is only the opening ceremony for the celebrations of Salak Yom 3, and tomorrow will be the real day for the parade that's starting around 9 a.m.
ค่ะเราจะเข้าสู่ ชุดการแสดงถัดไปนะคะในการนำต้นสลากย้อมจังหวัดลำพูนนะคะเข้าสู่วัดพระธาตุหริภุญชัยวรมหาวิหารในการขบวนแห่ช่างฟ้อนนะคะในชุดฟ้อนไม้เหี่ยวค่ะ
Next will be the dancer to perform Fon Mai Hiao.